ขณะนี้ 7:23 น.นะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธท่านได้จาริกธุดงค์มาถึงหมวดทางหลวง ศรีสงครามนะครับ หมวดทางหลวงศรีสงครามนะครับยามเช้านี้นะครับ
แบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ แบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ
หมวดทางหลวงศรีสงคราม
แบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ
ครับขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์ ผ่านหมวดทางหลวงศรีสงครามมาแล้วนะครับ ในยามเช้านี้นะครับ บ้าน ปฏิรูปนะครับ ตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ
แต่ไม่ถึง ทางแยก
ยกไปพี่ยกน้ำขึ้นไว้เลยครับ
ยกน้ำครับยก
ยกไปก่อนนะครับ
สาธุ สาธุสาธุสาธุ
แบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยนะครับ
อำเภอท่าอุเทน39 กิโลนะครับ นครพนม65 กิโล นะครับ
น้ำเด้อผู้ใดสิกินน้ำก็มีเด้อ
อำเภอท่าอุเทน39 กิโล
เป็น39นครพนม65
ขับไปเอารถก่อนกู้
ตอนนี้เวลา 7:24 น.
หลักกิโล40ป้ายบน39ครับท่าอุเทนหลักกิโลไม่ซ้ำเท่าครับ หลักกิโล 40
40 ครับ
40ครับหลวงตา
หลักกิโลที่40ท่าอุเทน ครับ
หมดแล้วบ่
ป้ายทางหลวง 30ป้ายข้างบน39ครับ
เจ็ดเครื่องแล้วบ่เนี่ย อย่า
วัดอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยแต่เป็นอยู่ใกล้เคียง
ที่ลานลูกก็ลาดไปหั่นกันเข้าไปหั่นกัน
ก่อนจะได้กัน
สาธุสาธุสาธุแบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยครับหลวงตารับระวังเลยครับสาธุสาธุแบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยนะครับสาธุ สาธุแบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ สาธุแบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยนะครับสาธุ
มะนาวครับมะนาว
กลับด้วย
ขึ้นรถไฟขึ้นหลวงปู่เดินสบาย กินมะนาว หลวงปู่เดินสบาย โอ้ยต้นไม้ไปหมดเลย
ครับก็นี่ก็กำลังก่อสร้างถนนอยู่นะครับ ข้างหน้านี้มีการก่อสร้างถนนยังไม่เสร็จนะครับ
โอ้กสิกรรม 3 ปี
ฉันยา
สวัสดีครับ
หลวงตาจะฉันยานะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ โรงเรียนบ้านปฏิรูป ตำบลศรีสงครามนะครับ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม นะครับในเช้านี้นะครับ
รอบที่สี่เลยได้หลวงตาเนี่ยรอบที่สี่เลยได้ทีมนี้หลวงตา
สาธุแบ่งเป
องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสงครามนะครับ เช้านี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธท่านได้จาริกธุดงค์ มาถึง องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสงครามนะครับถึงจุดนี้แล้วนะครับยามเช้านี้
แบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยนะครับ
เป็นถนน จะทำสี่เลนนะครับตอนนี้ก็ยัง ก่อสร้างยังไม่เสร็จ ญาติธรรมก็เดินเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
แจกน้ำแจกนมจ้า แจกน้ำแจกนมแจกขนมนะจ้าจะเอาอะไรเอาได้เลยค่ะข้างหลังมีผ้าเย็นนะจ้าผ้าเย็น แช่แล้วจ้า
คุณแม่สมหญิงครับ เดินทางมาถึงเมื่อคืนนี้นะครับ <coughs> เดินทางมาถึงเมื่อคืนนี้นะครับ ขนน้ำขนขนมนมเนยไว้แจกพี่น้องญาติธรรม ตามไหลทางนะครับ คนท้องคนแก่คนชราเด็กผู้พิการนะครับ เตรียมพร้อมไม่แจกนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผม